มาแล้วค่ะน้องๆค่ะมาแล้วดาววีของเรานะนะมาก่อนมาก่อนเพื่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน รีบเข้าไปดูนะคะน้องๆรีบเข้ามาดูให้พี่น้อย ค่ะขอให้ปังๆนะวันนี้นะ เลขนี้มันชักจะเหมือนกันทุกวันทุกวันเนาะทำออกมาแล้วก็จะคล้ายกันด้วยนะกับปกติเนาะ คล้ายกันด้วยนะ อืมไม่เหมือนกันก็แค่ สองตัว <laughs> ศูนย์กับสี่แค่นั้นเอง นะ อันนี้ดาววีนะคะน้องๆค่ะ แปลกไหม อันนี้ไม่มีศูนย์ มีแต่ว่ามันมันมัน เขาเรียกว่าอะไรอะน้อยไปแต้มหนึ่งมั้ง น้อยกว่าสาม น้อยกว่าสามไปแต้มหนึ่ง สามหรือสี่นี่ประมาณนี้แหละ คอยดูนะว่าเด่นๆของเราจะมาไหม อย่างหกกับเจ็ดเนี่ยเด่นนะเด่นนะคะน้องๆอย่างตัวเด่นๆนี้ไม่ค่อยมาเนาะถ้ามาก็มาแค่ตัวเดียวเนาะเมื่อคืนนี้มาอย่างละตัวเนาะ เมื่อคืนนี้ดาววีเข้าดาวปกติด้วยนะ นะ เข้าดาวปกติหมดเลยทั้งแปดทั้งหนึ่งทั้งสี่ ทั้งศูนย์นะ เออ เก้าไม่มีเลยสักตัวหนึ่ง เก้าของดาวปกติอะ ที่พี่ลงไปอะ อืมเก้ากับแปดไม่มี ดาวปกติ เนี่ยดาววีของเราเมื่อคืนทำงานโห เสียดายเนาะ แปดหนึ่งเนาะ เอาของดาววีไปหมดเลยนะปกติอะ ดีนะที่ยังได้ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่เหมือนกันเลย ตัวเดียวกันเลยกับดาวไอ้เนี่ยแต่พี่ก็ให้ไปสี่เก้าเนาะแต่เราก็เข้าเจาะนะ ดาวปกติเนาะ เข้าเจาะ เกือบแตกสามตัวอีกเมื่อคืนนี้โอ้ยเสียดาย เสียดายจริงๆสองศูนย์สองศูนย์สี่เนาะ สุดยอดสุดยอด ทั้งสองทั้งสองดาวเนี่ยสองเด้ง จากละสองเด้งเข้าทั้ง เข้าทั้งเจาะทั้งรูดเนาะ โอเคนะคะน้องๆตามนี้เดี๋ยวพี่ยังมีโปรแกรมอีกอยู่ ยังมีดาวปกติกับสามรัฐจะลงอีกใบหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยอยากลงรายละเอียดอย่างนี้เลยแต่แต่ละอันเนาะ อันนี้ดาววีของเราเนาะ เดี๋ยวพี่จะลงดาวปกติให้แล้วก็สามรัฐ แต่ว่า มีคำว่าแต่ พรุ่งนี้พี่อาจจะไม่ทำไอ้นี่นะ อาจอาจจะไม่ทำหุ้นเนาะ พี่จะทำลุ้นๆของพี่สักสัก สักประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าเหมือนทุกวันแล้วพี่ก็เนาะ มันก็เบื่อเบื่อเนาะถ้าไม่เข้าเนาะก็ทำให้เราเสียตังค์นะน้องๆเนาะ แต่ช่วงบ่ายนี้พี่บอกได้นะพี่คำนวณไอ้นี่ได้นะแป๊บเดียว แต่ช่วงบ่ายนะเพราะว่ามันจะง่ายกว่าช่วงเช้าอีก ช่วงเช้าไม่รู้ว่าเอาเอาเอาตอนเช้ามาทำหรือว่าตอนบ่าย จีนเข้า จีนเข้านี้นี้เข้าห้างไปอย่างนั้นโอ้ยตายละ สับสนปนเปไปหมดเลยพี่ก็เลยโอ้ มันทำไปมันก็มันให้ทำให้เราไม่สนุกเนาะถ้ามันไม่เข้าเนาะ น้องๆแต่จีนเมื่อเช้านี้เข้าเนาะเข้าสามตัวแตกเนาะ สุดยอดเลยอะ แต่นั่นไม่เข้าเลยอะเอาจีนไปเข้าเฉยเลยนี้เมื่อเช้านี้ จีนทำงานหนักเลยนะเมื่อเช้าเนี้ยเข้าทั้งของตัวเองทั้งเขาเข้าของนี้เนาะนี่ไม่เข้าช่วงบ่ายเข้าอยู่สองเด้งอยู่เนาะนี่เนาะ โอเคค่ะน้องประมาณนั้นนะคะพี่เพียงมาเล่าให้ฟังว่า พี่อาจจะไม่ทำ หวยหุ้นสัก ลองดูสักสองสามวันเนาะ ถ้าเข้าถ้าพี่จะลองทำดูของพี่เองพี่จะไม่ลงนะ ถ้าเข้าพี่ก็ จะลงให้ ภายในสองสามวันถ้าไม่เข้าก็คือนี่ ถ้าพี่ทำจีนแต่น้องๆก็บอกมานะว่าจะให้พี่ทำเปล่าถ้าทำจีนเข้าเข้านี้อ่ะจะลองไหมจะให้พี่ทำจีนไหมแล้วเอาไปลงนี้เนาะลองดูไหมสนุกดีนะอย่างนั้นเนาะพี่เคยลองนะเคยเข้านะ แต่พอทำไปทำมา เนี่ยก็มาลืมอีกเหมือนเดิมก็ทำของใครของมันทีนี้ก็เข้ายากหน่อยนะคะ จีนเขาจะเข้าของเขาอยู่และแต่เข้าของของนี้อยู่นะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ